สวัสดีค่ะทุกคนค่ะและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot วิ่งโอเค อันนี้เป็นคลิปที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่หลังจากนี้ใครอาจจะหาจังหวะแบบนี้มาส่องพลังงานแบบนี้ให้ มันเป็นการส่องเพื่อให้พลังงานบวกๆ แล้วก็เป็นการส่องอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับว่าเป็นแนวโน้มหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในระยะที่มันใกล้ๆไม่ไกลมากสำหรับบุคคลที่หลายๆคน เอ่อให้ความสนใจแล้วก็เป็นหลายๆคนที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับทุกคนรู้จัก แล้วก็ทุกๆคนมีความรักแล้วก็ มีความชื่นชอบในตัวบุคคลเหล่านี้ที่ไข่ทำในแต่ละคลิป ซึ่งเริ่มจากคลิปนี้และเริ่มจากน้องท่านนี้ก่อน ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ชื่นชอบ เพราะว่าคือไข่ไม่ได้เป็นติ่งของใครโดยที่แบบว่าขนาดนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ชื่นชอบเพราะน้องเป็นคนไทยแล้วมีความสามารถแล้วก็สามารถเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่า คนเรามันขึ้นอยู่กับความพยายามมากๆ คือขึ้นอยู่กับพรสวรรค์และโชคชะตาด้วยค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความพยายามของเขาด้วยเช่นเดียวกัน มากๆเลยส่วนหนึ่ง แล้วก็ชื่นชมน้องที่แบบ คือ คือต้องผ่านอะไรมาที่มันไม่ได้ง่ายหรอก แล้วก็อาจจะไม่ได้มีใครหลายๆคนที่รู้ว่าเบื้องหน้าจริงๆที่เห็นเบื้องหลังคือเขาต้องผ่านหรือต้องอดทนหรือว่าต้องอย่างไรมาบ้าง นะคะ ตรงนี้คือ อืม ไพ่ตรงนี้จะเป็นคลิปที่ดูสั้นๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับการดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือดูเพื่อพลังงานบวกที่แบบให้สำหรับบุคคลที่ไข่อยากจะส่องนะคะ ขออนุญาตเลย เพราะว่าตรงนี้คือจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่เป็น เป็น เอ่อ เป็นเชิงลบ มีแต่เชิงบวกๆให้ทั้งนั้น แล้วก็เป็นแนวโน้มที่แบบที่ดีด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นคลิปแรกที่อยากจะทำและอยากจะแบบให้กับพลังงานของคนนี้ คือ เอ่อ น้องลิซ่า ลลิสามโนบาล หรือ ลิซ่า แบล็คพิงค์ คือเป็นอะไรที่เหมือนคล้ายๆกับว่าใครจะต้องบอกว่าจากที่เห็นไพ่ตรงเนี้ย น้องเป็นคนที่มีคนที่เขาเรียกว่า คือเป็นคนที่มีคนรักแหละ เพราะว่าตรงนี้มันมีไพ่ชัดตรงที่ว่ามันมีพลังงานที่เป็นไนท์ถือถ้วย ถ้าไนท์ถือถ้วยขึ้นแบบนี้คือ เขาเป็นคนที่มีคนรักมีคนชื่นชอบแหละ แต่ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ในลักษณะของแฟนคลับ แต่มันต้องเป็นลักษณะของบุคคลที่เป็นเพศตรงข้ามด้วย เพราะว่าสังเกตดูนะคะ มันเป็นไพ่ผู้ชายที่มีถือดอกไม้ มันต้องเป็นลักษณะของคนที่แบบมีความ ปรารถนาที่เป็นลักษณะของความรักจากเพศตรงข้ามให้ตัวเขาด้วย แต่จริงๆแล้วไข่ไม่ได้ดูเพื่อเป็นการดูในลักษณะของความรักนะ แต่มันขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันต้องมีแนวโน้มแบบนี้ที่มีใครที่มองเขาปรารถนา ปรารถนาในเรื่องของเขาเรียกว่าเหมือนความรู้สึกพิเศษให้กับเขานะคะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบน่ารักหรือว่าเป็นพลังงานของบุคลิกที่แบบไข่เชื่อว่าใครที่เห็นเขาก็จะรู้สึกถึงพลังงานบวกได้ ไม่ ไม่ว่า ไม่ว่าเขาจะมีอะไรก็ตามแต่ที่ต้องพยายามหรืออดทนหรือฝ่าฟัน เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้จากที่เห็นน่ะ มันมีไพ่พลังงานที่เป็นพวกแบบลักษณะของ คืออย่างนี้ ไข่ขอพูดไพ่นี้ก่อน หกเหรียญจริงๆแล้วเด็กคนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบว่า เป็นคนที่เหมือนลักษณะของคนที่แบบผู้ให้ หรือพยายามทำอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับว่า เขาเรียกว่าจะต้องเป็นลักษณะของการที่เหมือนแบบ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นให้ความสุขหรือว่าให้ในเรื่องของการที่เหมือนแบบเขาเรียกว่า support หรืออะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของเหรียญมันเป็นในเรื่องของเงิน หรือเป็นการที่ว่าเหมือนพยายามที่จะเหมือนต้องเหมือนคล้ายๆกับมีอะไรบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่เป็นลักษณะของการที่ว่าเมื่อมันเคยมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นบางทีไพ่หกเหรียญเป็นไพ่ลักษณะของคนที่แบบเหมือนคล้ายๆกับการทำบุญหรือให้ไปกับใครบางคนด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับใคร ไข่ ไข่จะไม่พูดถึงพลังงานของบุคคลอื่นๆ แต่จะเป็นลักษณะของการที่ไพ่ขึ้นมาแบบไหน ไข่ก็จะพูดในลักษณะของไพ่ ซึ่งตรงนี้คือจริงๆแล้วไม่ได้น่ากังวล เพราะไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ที่ดีตรงที่ว่าด้านบนหกเหรียญน้องมีไพ่ที่เป็นพลังงานควีนเหรียญ และควีนเหรียญเนี่ย ไข่จะบอกเลยว่าตรงเนี้ยน้องจะเป็นพลังงานที่มีในเรื่องของการเงินที่เขาเรียกว่าอย่างทุกวันนี้มีเท่าไหร่ น้องจะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่านี้อีก อีกเป็นไม่รู้กี่เท่าค่ะ เพราะว่ามันคือจากการที่หกเหรียญเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าการ การให้การแบ่งปันอะไรแบบนี้ด้วย แต่มันคือการที่ว่าเหมือนแบบยิ่งน้องมีพลังงานที่เป็นแบบเนี้ยหรือเป็นคนที่แบบให้หรือว่ารู้จักพลังงานของการที่เหมือนการแบ่งปันหรือเป็นอะไรที่แบบเป็นคนที่ที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามีพลังงานบวกหรือการหกเหรียญบางทีมันไม่ได้หมายถึงแค่ในเรื่องของเงินแต่หมายถึงเรื่องของการที่แบบการให้การแบ่งปันการแชร์การอะไรก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะของการที่แบบเหมือนคนที่แบบว่ามีความที่แสดงถึงจุดยืนหรือความเท่าเทียมหรืออะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเป็นคนที่มีพื้นฐานของคนที่จิตใจที่แบบดีและเท่าเทียมเพราะจริงๆแล้วหกเหรียญมันคือไพ่ของตาชั่งและตาชั่งหมายถึงอะไรบางอย่างที่มันจะต้องเหมือนเท่าเทียมหรือถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหมายถึงว่ายิ่งมีพลังงานแบบนี้หรือการแสดงออกหรือการกระทำแบบนี้มากเท่าไหร่มันจะยิ่งหนุนเขามากยิ่งขึ้นเพราะว่าไพ่ควีนเหรียญคือไพ่พลังงานผู้หญิงที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับนอกจากจะคิงควีนกับคิงมันเป็นไพ่ลักษณะที่แบบเป็นไพ่ top ของพลังงานเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งเป็นตัวแทนของความที่แบบเหมือนลักษณะของคนที่จะมีความที่ว่าเงิน เอ่อสมบัติหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ มันจะมีมากขึ้นหรือทวีมากขึ้น แล้วเป็นคนที่มีคนรัก แต่น้องก็จะมีในเรื่องของความกังวลอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นกังวลในในเรื่องปัจจุบัน หรือเป็นกังวลในเรื่องอดีตได้ เพราะว่าตรงนี้มันมีไพ่ของสี่ถ้วยกับ High Priestess ตรงนี้ใครจะบอกว่าจริงๆแล้ว น้องอาจจะมีความรู้สึกกังวล หรือไม่สบายใจในบางเรื่องที่อยู่ในจิตใจลึกๆของน้องก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีคนเราแบบ คืออาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ต้องผ่านหรือต้องเจอ หรือต้องเข้ามาทดสอบ แต่บางครั้งคือคนเราอะ เราเราไม่สามารถที่จะให้ให้ให้ใครเห็นว่าเราแบบมีความรู้สึกที่แบบ down หรือ fail ได้ เพราะฉะนั้นคือบางทีเราก็จะต้องเหมือนแสดงออกในเรื่องของความแบบ มีจุดยืนหรือเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นตรงนี้คือน้องอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของความรู้สึกแบบที่ว่าเก็บไว้อยู่ในใจก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่รู้จักที่จะ เติมเต็มหรือทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างไร แล้วก็รู้จักที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขอย่างไรเช่นเดียวกัน เก้าถ้วย นะคะ ตรงนี้มันเป็นพลังงานแบบการ fulfillment การเติมเต็มความสุข ไม่ว่าจะเป็นเติมเต็มความสุขให้คนอื่น หรือว่ารู้จักที่จะเติมเต็มความสุขให้กับบุคคลรอบข้าง และสิ่งที่สำคัญคือน้องเป็นคนที่ลักษณะที่แบบว่าเจ็ดถ้วยมันคือความฝัน สังเกตเจ็ดถ้วยมันเป็นพลังงานของลักษณะคือเหมือนแบบมันเป็นตัวแทนที่เป็นพวกจริงๆแล้วเจ็ดถ้วยมันจะมีพลังงานอยู่ในนี้เยอะมากก็คือรูปงู รูปของรูปอะไรก็ตามแต่มันคือความฝันและความปรารถนาค่ะน้องเป็นคนที่มีความฝันและมีความมุ่งมั่นหรือความปรารถนา มีอะไรคือจริงๆแล้วน้องมีอะไรที่มีความฝันมากกว่าณปัจจุบันนี้ที่หลายๆคนเห็นว่าน้องประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นน้องจะไปได้ไกลมากกว่านี้ และสิ่งที่สำคัญคือสามถ้วยเป็นคนที่มีลักษณะของมิตรสังเกตนะคะสามถ้วยและเป็นผู้หญิงกอดเอวกอดกอดเอ่อกอดเอวกอดหลังกอดกอดกันแบบนี้คือเป็นลักษณะของเหมือนคล้ายๆกับ ความสัมพันธ์แบบแน่นแฟ้นแบบพี่น้องเพื่อนฝูงแบบอะไรที่แบบว่ามันเหมือนคล้ายๆกับ เขาเป็นคนที่มีมิตรภาพที่ดีนะคะเป็นคนที่มีมิตรภาพที่ดี และสิ่งที่สำคัญไพ่ตรงนี้มีไพ่หกไม้เท้านี่คือสังเกตดูนะคะนี่คือสปอตไลท์สปอตไลท์ไข่จะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ไข่ลองทำแบบนี้เพราะไข่อยากทำแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วแต่ไข่ยังทำไม่ได้จังหวะไม่ได้และสิ่งที่สำคัญคือ ไข่แค่รู้สึกว่าอยู่ดีๆไข่ไข่อยากทำวันนี้ก็ทำนะคะแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานบวกที่เอามาให้แล้วมันเป็นพลังงานที่สังเกตดูนะคะไพ่ตรงนี้ ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะคือลักษณะของหกไม้เท้าและสปอตไลท์ด้านบนเป็นลักษณะของสิ่งที่เป็นความสำเร็จชัยชนะความเฉิดฉายความปังความรุ่งเรืองและสิ่งที่สำคัญดูดีๆนะคะดูไพ่นี้ดีๆเห็นมือเห็นมือหลายๆคนไหม เห็นมือหลายๆคนไหมคะนี่คือไพ่ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับเอาง่ายๆเหมือนเราไปดูคอนเสิร์ตหรือดูไลฟ์โชว์ ไข่ไม่ได้เมคไพ่นะ ไข่สับสนแล้วไข่อัดอัดคลิปเลย ไพ่ตรงนี้คือความสำเร็จที่มีแสงสว่างฉายแสงมาที่ผู้หญิงคนนี้ แต่งตัวสวยๆ แล้วนี่คือเหมือนคล้ายๆกับตัวแทนของไพ่หกไม้เท้าเป็นลักษณะของ passion และการงาน แล้วก็ความรุ่งเรือง แล้วก็เป็นไพ่ของมือที่เต็มไปหมดอยู่ข้างหน้า เหมือนคล้ายๆกับมือที่เต็มไปไปหมดของเวทีอะค่ะ ดูดีๆนะ ไพ่นี้ชัดมากๆ นี่คือไพ่ที่สะท้อนถึงพลังงานของตัวเขาที่เขาแบบมีความรุ่งเรืองและสามารถไปได้ไกลกว่านี้ด้วย ไพ่ตรงนี้ที่เป็นพลังงานของไพ่ที่ควีนดาบตรงนี้คือบางครั้งมีหลายๆหลายคนที่จับจ้องหรือจับตาเขาจับตาดู น้อง จับตาดูเหมือนคล้ายๆกับว่าไพ่แบบนี้มันหมายถึงการที่คือน้องเขามีพลังงานที่จะต้องหมายคล้ายๆกับว่ามีมีจุดยืนหรือรู้ว่าจะต้องเหมือนแบบว่า อยู่ในเขาเรียกว่าสร้าง ตัวตนหรือสร้างมาตรฐานของตัวเองหรือจุดยืนยังไงเพื่อให้อยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน ไลฟ์สไตล์ของเขาอะให้มันมีความสุขหรือแบบมีสิ่งที่ดีที่ผ่านไปได้แต่ละวันให้มันดีที่สุดกับอีกนัยหนึ่งคือควีนถือดาบหมายถึงว่าบางครั้งมันมีหลายๆคนที่ตัดสินหรือจัดหรือจับตาจับจ้องเขาอยู่เช่นเดียวกันแล้วก็ตรงนี้คือดูนะคะไพ่ในกองไพ่ของน้องคือไพ่ของพลังงานของความสำเร็จหรือความปังแล้วก็ไพ่ตัวแทนควีนเหรียญขึ้นไพ่เหรียญและความสำเร็จขึ้นแล้วก็ไพ่ลักษณะของการที่มีคนรักหรือมีมีลักษณะของมิตรภาพหรือเขาเรียกว่า connection หรือรวมถึงการที่มีใครที่แบบชื่นชอบแล้วก็มีความฝันหรือมีความปรารถนาแล้วสิ่งที่สำคัญ ในกองไพ่ขึ้น The World ในกองไพ่ขึ้น The World เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้น้องคนนี้ไปได้ไกลมากกว่านี้อีกและสิ่งที่สำคัญนะตอนนี้มันเป็นไพ่พลังงานใกล้ๆนะคะมันเป็นไพ่พลังงานที่เกิดขึ้นได้ใกล้ๆมันคือการที่เด็กคนนี้สามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่า Go Inter Worldwide หรือรู้จักไประดับโลกที่มากกว่านี้ณตอนนี้ก็คือระดับนั้นแล้วแต่มันมากได้มากกว่านี้มันมีอะไรที่เป็นความสำเร็จหรือเขาเรียกและไพ่นี้หมายถึงไพ่ completion ไพ่ success ไพ่ของความที่มันแบบเป็นเนี่ยมันเป็นไพ่ของความสำเร็จที่เป็นความปังที่เป็นระดับที่แบบระดับระดับโลกได้มากกว่านี้หรือเขาเรียกว่าอ่ะเอาง่ายๆว่าก็คือเหมือนแบบถ้าเป็นในเรื่องของการที่ติดต่อหรือการเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานแบรนด์หรืออะไรก็ตามแต่มันจะเป็นได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้คือเป็นคลิปที่แบบไข่ทำพิเศษให้แล้วก็มาส่องพลังงานบวกให้กับ เอ่อพลังงานของน้องลิซ่า แบล็คพิงค์ หรือลิซ่าลลิสามโนบาลคือเป็นการส่องให้พลังงานบวกๆแล้วก็เป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับว่า เหมือนแบบเราเราชื่นชอบใครบางคนแล้วก็ดูพลังงานบวกของเขาแล้วแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่มันไพ่ขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นได้ชัดและไพ่แบบนี้มันคือพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่ในพลังงานที่หน้าไพ่เปิดวันนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลมากก็คือเราเปิดในช่วงวันนี้เดือนสิงหาตอนนี้มันก็คือในช่วงใกล้ๆเนี้ยแหละที่มันเกิดขึ้นที่แบบเกิดมาก่อนหรือเกิดในปัจจุบันและเกิดในอนาคตที่ไม่ใกล้ไม่ไกลมากแต่บอกเลยว่า น้องคนนี้มีความฝันหรือความปรารถนา อยู่อยู่ในอยู่ในหัวของเขาค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มีบางเรื่องอาจจะเป็นในอดีตบ้างหรือว่าเรื่องบางอย่างในปัจจุบันหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมีเหมือนคล้ายๆกับ มีความกังวลในบางเรื่องแต่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเอ่อเป็นผลกระทบมากเกินไปขนาดนั้นเพราะน้องไม่ได้มีไพ่ดาบอะไรที่เป็นไพ่ที่น่ากลัวแล้วก็เป็นไพ่ของในเรื่องของเหรียญที่ขึ้นมาเป็นควีนแล้วก็ไพ่ของไนท์ที่เป็นคัพที่เป็นตัวแทนของการที่มีคนรักคนชื่นชอบและไพ่ของความปังและเป็นไพ่ The World ด้วยเพราะฉะนั้น ไปได้อีกไกลนะคะยังไงตรงนี้ใครเอาพลังงานบวกมาให้แล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Lɪsā Bʟᴀᴄᴋᴘɪɴᴋ เข้ามาส่องเข้ามาเข้ามาดูได้เพราะว่า คือไข่ไข่ไม่รู้ทำไมไข่ถึงอยากทำอ่ะแต่ไข่รู้สึกว่าการที่ทำคลิปนี้ไข่จะต้องทำด้วย Lɪsā Bʟᴀᴄᴋᴘɪɴᴋ ก่อนเพราะว่าคือไข่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตามดูคลิปของ Blackpink แต่ไม่ได้ดูทุกคลิปขนาดนั้นเพราะไม่ได้มีเวลาดูขนาดนั้นแล้วก็คือเหมือนคล้ายๆกับชอบดู reaction ของหลายๆคนที่ต่างประเทศ reaction ให้กับ Blackpink ซึ่งไข่ประทับใจมากๆตรงที่ว่ามีใครหลายคนที่ชื่นชอบเด็กคนนี้แล้วเขาคือเด็ก คนหนึ่งที่เป็นเด็กไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับ ประเทศแล้วก็สร้างชื่อไปถึงระดับโลก อย่างน้อยคือมันเป็นหน้าเป็นตาที่ว่าเด็กคนนี้พยายามอะไรก็ตามแต่ที่เขาพยายามมาแล้วก็สำเร็จได้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคือมันเป็นเรื่องโชคชะตาและจังหวะชีวิตแล้วก็ born to be ด้วยแต่มันเป็นเรื่องของความความพยายามและความไฟด้วยเพราะเขามีความฝันเยอะมากนะคะเพราะเขามีความฝันที่แบบเขาเรียกว่าเป็นความปรารถนาอยู่ในหัวของเขาที่แบบเขาจะคือมันมีอะไรที่มากกว่านี้มากกว่าตอนนี้ที่หลายๆคนเห็นผลงานของเขาอะ เดี๋ยวรอไปค่ะยังไงก็ฝากติดตามในคลิปหน้าเพราะบางทีไข่อาจจะทำคลิปของคนอื่นๆที่ไข่ชื่นชอบอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็จะเป็นการส่องพลังงานบวกนี่แหละนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามหวังว่าทุกคนแบบจะมีพลังงานบวกแล้วก็ชื่นชอบคลิปแบบนี้เพราะมันเป็นคลิป special ที่เหมือนแบบ special จริงๆนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ